สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ผมสิมาหาน้ำจากไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่นี่นะครับ ผมจะเจาะเอาน้ำจากไม้ไผ่นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะหาหลอดก่อน หาหลอดเพื่อให้น้ำมันออกมานะฮะ ผมก็จะใส่หลอดจากแหนงไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวผมลองเบิ่งก่อนว่ามันสิมีฮูบ่แหนงไม้ไผ่นี่ โอ้ ฮูน้อยโพด เดี๋ยว ต้องไปหาแหนงใหญ่ๆครับ เดี๋ยวผมไปหาแหนงใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง เราก็ได้หลอดมาแล้วนะครับ เป็นแหนงไม้ไผ่แล้วครับ ผมตัดมา มันจะเป็นฮูนะครับ เราจะใช้ในการนำพาน้ำออกจากบ้องไม้ไผ่นะครับ นำมาแต่งก่อน แต่งหลอดก่อนพี่น้อง แต่งหลอด อันนี้ผมบ่มีมีดนะครับ ผมมีเลื่อยน้อย เลื่อยน้อยอยู่อันเดียวนี่ แต่งครับ แต่งให้มันพอดีกับบ้องนะครับ เอ้า เลื่อยหักพี่น้อง โอ้ ของถืกเนาะ ของถืก ของถืก บ่เป็นหยังครับ เรายังมีความสามารถอยู่ครับ แต่งให้มันพอดีนะครับ พอดีกับฮูที่เราจะต่อเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าผมจะเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้สว่านในการเจาะ ผมจะเจาะเข้าไป แต่ว่าอย่าไปเจาะตรงแบบนี้นะครับ ให้เจาะเฉียงๆ เจาะเฉียงๆไป อย่าให้มันถืก เอิ้นว่าอย่าให้มันไปถืกกันกับฮูตรงกลางนะครับ อย่าให้มันไปทะลุฮูกลาง เดี๋ยวผมจะลองเบิ่ง เอาต่ำๆดีกว่าเนาะ เพื่อน้ำมันอยู่ต่ำ เอาบ้องใดดี อันนี้เนาะ นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลอดที่เราเตรียมไว้ มันอาจจะใหญ่นะครับ เราต้องเหลาให้มันเข้าพอดีกับฮูนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ลืมบอกไปนะครับ การเจาะให้เจาะเฉียงขึ้นเทิงจั่งซี้เด้อนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะได้หยดลงล่างนะครับ พอถ้าเราแต่งหลอดพอดีกับฮูแล้วนะครับ เราก็ใส่หลอดเข้าไปครับ ตอกเข้าไปเลยนะครับ ตอกเข้าไปพอดีแน่นนะครับ นี่ผมตอกหลอดเข้าไปแล้วนะครับ ฮูนี้ผมเจาะบ่พอดีเลยครับ ผมก็เลยเจาะฮูใหม่นะครับ ผมตอกหลอดเข้าไปแล้ว บาดนี้เฮามาเตรียมภาชนะที่เฮาสิใช้ในการรองน้ำนะครับ เอาฝานะครับ เสร็จแล้วผมก็สวมเข้าไปในหลอดลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ภาชนะของเฮาผมสิใช้ขวดเปล่านะครับ ขวดเปล่าตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปตามเกลียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาถ่ามาเบิ่งกันครับว่าน้ำมันสิออกบ่นะครับ มันสิสำเร็จบ่ เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ ผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ มาเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เห็นน้ำบ่ครับ เห็นบ่ครับ มันได้ผลครับพี่น้อง นี่นะครับ การหาน้ำจากไม้ไผ่ได้ผลอีหลีนะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้ค่อนๆ ขวดครับ อันนี้คือมื้อหนึ่งนะครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ เพราะว่าผมมาเจาะไว้เมื่อวานตอนบ่ายครับ มื้อนี้ผมมาเบิ่ง เห็นบ่ ได้ค่อนๆ ขวดครับ เดี๋ยวเราลองมาซิมเบิ่งนะครับ ว่ามันรสชาติจะเป็นจั่งใด ที่เขาขายกันแพงๆ นะครับ น้ำไม้ไผ่นะครับ รสชาติจืดๆ ครับ รสชาติจืดๆ เด้อครับ จืดๆ หอมๆ ครับ หอมคล้ายๆ กลิ่นไม้ไผ่อะครับ บอกบ่ถืกคือกัน หอม หอมกลิ่นไม้ไผ่ครับ ผมสังเกตเห็นมันสิเป็นคล้ายๆ วุ้นไม้ไผ่ครับผม เป็นคล้ายๆ วุ้นไม้ไผ่ที่ลงมาในนี่นำ น้ำมันสิบ่ใสนะครับ น้ำมันสิออกสีขุ่นๆ ฝาดๆ นะครับ แต่ว่ารสชาติแซ่บครับ รสชาติดี รสชาติถือว่าดีเลยแหละ กลิ่นออกหอมๆ คล้ายๆ ใบเตยนะฮะ แต่บ่แม่น เป็นกลิ่นของไม้ไผ่ครับ โอเค ถือว่าสำเร็จนะครับ โครงการหาน้ำจากไม้ไผ่